มีสิบเจ็ดคนเองเหรอ ตรงเนี้ย
พี่ต้าในรถคนหนึ่ง
สิบแปด
คือ
บังกำลังกลับบ้านนะ
นั่นแหละ สาเหตุคือผมอยากเอาชัวร์ที่สุดผมอยากได้แบบสามร้อยศูนย์อะ รอพี่บังไง คือเล่นวันนี้ไปมันก็แบบ เท่านั้นอะเล่นพรุ่งนี้ดีกว่าเซตของเซตแผน เดี๋ยววันนี้ถ้าใครไม่มานะไอสัตว์ หลังรีอะ
บอสบัง
มึงอย่าอ้างนะเว้ยว่าติดคิวอะไอ้เหี้ยมึงควรเข้าตั้งแต่รีหกโมงไอสัตว์
ไม่ใช่วันเดียวนะครับ
ตรงนี้กี่คนอะเธอ
สิบแปดครับสิบแปด
ไปไหนสองคนครับ
เออรันกินข้าวอยู่ครับ
เชี่ยโชค
ไอ้เหี้ยโชคเหรอ
บังกำลังกำลังกลับบ้านครับ ตรงนี้มีตัวสำรองอยู่
สำรองก็ไม่ใส่ชุดนะรู้ปะ
สองคน
เออถ้ามีตอรี่สำรองก็ไม่ให้ใส่ชุดนะเว้ย
ได้ครับพี่เดี๋ยวไปทอดครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเคลียร์กันก็คือจะได้ยื่นสล็อตออกแบบว่าสลับตัว ถ้าใครถ้าถ้าตัวจริงไม่พร้อมนะพวกนี้ไม่มา แล้วมึงอย่าบอกนะไอ้สัตว์ว่าติดคิวอะไอ้เหี้ย หกโมงมึงเข้ามาเลยสัตว์
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคนมีอาวุธ เทเข้ามา สลับมา
ตัวสำรองเราก็มีซ้อมมาดิ
ไม่เดี๋ยวไอ้เส้นอยู่เส้นอยู่
เราขาดคนเดียวใช่ปะในแก๊งตอนเนี้ย
ใช่ครับเดี๋ยวสลับเลยครับ
ใช่ จะได้มีเวลาสลับเดี๋ยวเอาเซนเข้ามาแทนคนไม่มีอาวุธก่อน เซนเองไม่ซ้อมใช่ไหมพวกเนี้ย
ไม่ไม่ครับบอสผมไม่สำรองครับ
นั่นแหละคือกูไม่คือกูก็ไม่ได้โกรธแล้วนะแต่ว่ามันดีละ เพราะว่าไฟท์สองไฟท์ก็ชนะ แต่เฮียเจนนี่โง่จัดไอ้เฮียควายไปยืนเล้าเขาไอ้เฮียหลับหูหลับตาบอกให้ดูบุลงดูบุหรี่เฮียมึงไอ้บ้า เฮียปัญญาอ่อนเอ้ย ไม่ได้ดูเลยสัตว์มันถือบุหรี่มาให้เปล่าไอ้เฮียโง่
เหมือนคนเหมือนมึงเหม่ออะเอาง่ายๆช่วงนี้เหมือนมึงเหม่ออะไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไร ใจลอยเหรอ
ถ้าขอหาในเพื่อนกระเป๋าเลข เก้าสี่สาม
ถ้าแพ้นะกูด่าไอ้เฮียเจ็ดก่อนเลยไอ้เฮียเมื่อกี้
กูเห็นช่วงนี้แม่งเหม่ออย่างบ่อยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร introvert แดกทั่วขนาดไอ้สัตว์มึงเป็นเหมือนเหี้ยดาบเหรอ
ไอ้เหี้ยดับเงียบปากเลยนะมึงไอ้เหี้ยมึงเงียบทำไมวะสัตว์หรือว่ามึงมาสายมึงกลัวคนรู้เหรอมึงมาสองทุ่มครึ่งอ่ะฮะเขามากันตั้งแต่หกโมงอ่ะ
ครับเพื่อนครับเพื่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มามาให้หมดเลยใครถ้าสำรองไม่ซ้อมหรือใครไม่ซ้อมมันก็พรุ่งนี้มา ขอเจอทีซีหลังรี อยู่หน้าทีซีเดี๋ยวเซ็ตของเซ็ตเพลย์อะไรให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวจะสลับซอสยังไงก็สลับเอาเดี๋ยวมาคุยเอาตามความเหมาะสมก่อนเล่น
เฮ้ยโหลเพื่อนนายจะหนีเหรอเพื่อน
หนีอะไร
ไปไหนเดี๋ยวโดนรถชนนะเพื่อน
กูข้ามทางม้าลายมันจะโดนได้ไงวะ
อะ
กูไม่เดินเล่นของกูไอ้สัตว์
เดินไปไหนเพื่อนโอ้
กูก็เดินกลับไปเองอะ
ไม่ผมเป็นห่วงนายเพื่อนนายโดนรถชนรถชน
มึงห่วงตัวเองก่อนมาสองทุ่มครึ่งห่วงตัวเองก่อน ก่อนจะโดนเอาออกแก๊งอะก่อนโดนเฉดหัวออกแก๊งอะห่วงตัวเองก่อน
ไม่ เอ๋อเพื่อนคืออะไร เพื่อนแต่เมื่อกี้ผมไม่ตายนะไอเจตายเพื่อนเอาหน่อย โชว์เพื่อน ผมได้สามตัวนะฆ่าได้สามตัวไฟแรกไอเจ็ดฟรี เอาหน่อยแจ็ค แจ็คเอาหน่อย เอ้าคืออะไรแจ็ค ไม่โดน
มึงไปมึงไปเข้าแถวฟังเขาไปไอ้สัตว์
ทำอะไรเนี่ยพี่พี่สองคนเดินตามพี่แจ็คไปเนี่ย
ไม่เขาเขา เขา
กูเดินเล่นของกูไอ้เหี้ย
ขึ้นรถ
จะหนีครับอาร์ต
เอ้าจะหนีเหรอเพื่อนเอ้าคืออะไรเพื่อนแจ็ค
อ๋อมึงอยากโดนกูด่าว่างั้น กูเดินเล่นดูบรรยากาศเหี้ยอะไรของกูมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไม่ผมมาเดินกับนายได้เปล่าเพื่อน ชิว
เจอข้างในเจอข้างใน
ๆเฮ้ยเพื่อนเข้าแถวก่อนนะ
โอเคครับสองคันโปโลขออะไร
เลขแปดสามแปดสองครับพี่
แจกรถครับแจกรถ
ครับผมครับ
เอ้ยมันมีสองคัน
หนึ่งศูนย์สองหนึ่งครับ
โอเค
หนึ่งศูนย์อะไรนะหนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
ไม่ได้ลงครับมอสอะไม่ได้ลง
ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่เปิดก็
เดี๋ยวปิดไฮแชทให้แป๊บนึงนะ ผมชอบบรรยากาศมาเฉยผมก็เลยมาเดินเล่นไม่มีอะไรหรอกมันจริง
เพื่อนเขามีประชุมในผับอ่ะ มินให้มาตามนายอ่ะเพื่อนแจ็ค
ประชุมไร
คุยในผับอะไรไม่รู้เขาให้ตามเนี่ยไอ้บอสให้มาตามนายแหละไหนแบบนี้
กูเดินเล่นเออเดี๋ยวกูก็ไปเองอ่ะไอสัตว์
จะไปไหนมึงก็เดินกลับมาดิเนี่ยเขาประชุมเนี่ยต้องมีมึงด้วยมันต้องคุยมึงต้องฟังด้วยเนี่ย
เสลอ ไปกันต้องตีนไปไปกันต้องตีนไป ยุ่งเหี้ยอะไรชีวิตกูนักหนาวะไอสัตว์อะ มึงมาให้มันตรงเวลาก่อนเถอะไอสัตว์ ก่อนจะมาจัดการชีวิตคนอื่นอ่ะไอ้เหี้ย
ประชุมเพื่อนประชุมสาระเพื่อนนี้ไม่ปัด